ค่าปกติจะอยู่น้อยกว่า 5.7 ถ้าเสี่ยงเป็นเบาหวานจะอยู่ที่ประมาณ 5.7 ถึง 6.4 และถ้าเกิดคนเป็นโรคเบาหวานแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 6.5 ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้แน่นอนนะคะว่าคุณเองเนี่ยมีภาวะของน้ำตาลอย่างไรบ้างนะคะ เราต้องเจาะ HbA1c นะคะ HbA1c สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเป็นตัวน้ำตาลที่เกาะอยู่บริเวณเม็ดเลือดแดงของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เปลี่ยนแปลงยากมาก แล้วเราไม่สามารถที่จะโกหกหมอได้นะคะ ซึ่งตัว FBS หรือ FPG เนี่ยในการที่เราอดอาหารนะคะ แล้วก็เจาะเนี่ยตัวเนี้ยมันยังแปรผันตามอารมณ์อากาศอาหารได้นะคะในช่วงที่เราไปตรวจและช่วงที่เราอดอาหาร ถ้า1อาทิตย์นั้นเราควบคุมมาดีแล้วเราไปตรวจเนี่ยบางทีค่า FBS หรือค่า FPG เนี่ยในการอดอาหารแล้วเจาะเนี่ยมันอาจจะลดลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าตลอดเวลา1เดือนที่ผ่านมาคุณยังกินลันลาปกติแล้วมันลดแค่1อาทิตย์นะคะ HbA1c ไม่มีทางลดนะคะ HbA1c เป็นอะไรที่ลดยากมาก แล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงภาวะเบาหวานแบบแม่นๆเลยค่ะ บางบริษัทนะคะไม่ได้ตรวจเราควรจะไปตรวจเองข้างนอกนะคะ แล้วตรวจเพิ่มถ้าสมมุติว่าคุณมีภาวะน้ำตาลแล้วนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าเป็นเบาหวานเยอะหรือน้อยขนาดไหนเนี่ยคุณดูที่ HbA1c จะช่วยได้ในการดูแลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ยืนยันแน่นอนเลยว่าคุณเป็นหรือเปล่าโฟกัสที่ค่านี้แล้วทำให้ค่านี้ลงอะค่ะ3เดือนไปตรวจทีนึง 6 เดือนไปตรวจทีนึงนะคะ แล้วเอาผลมาเปรียบเทียบต่อเนื่องเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณคุมได้ต่ำกว่า 5.7 นะ คุณจะเป็นแค่คนเคยเป็นเบาหวาน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคิดว่าคุมไม่อยู่คุมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้คุมได้นะคะ แล้วก็ดูแลได้เพียงแต่เราต้องปรับพฤติกรรมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอาหารทุกอย่างเนี่ยอยากจะเชื้อเชิญนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกินอาหารให้เป็นยานะคะ อย่าแบบกินยาเป็นอาหารนะทุกคนหลายๆท่านก็ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ถึงแม้เราจะทานยาแล้วก็ตามเนี่ยอยากจะให้กำลังใจนะคะว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีเนี่ยเราทานอาหารที่เราเลือกเหมาะกับกลุ่มโรคของเรา เราสามารถที่จะยังอร่อยได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องอร่อยถึงที่สุดก่อนที่เราจะเป็นโรค แต่เราสามารถที่จะกินเพื่ออยู่นะคะ ให้มีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นหลังจากที่เราเป็นอะไรหนักกว่าที่เราคิดแล้ว เราเริ่มดูแลตัวเองตอนนี้ดีกว่าที่เราป่วยหนักแล้วเรามาดูแลนะคะ ใครที่มีค่าเลือดเริ่มเกิน อยากจะให้เริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้นะคะ สุขภาพเป็นเรื่องของเรา อย่าไปฝากไว้กับคุณหมอนะคะ เพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องของเรา คุณหมอมีหน้าที่รักษาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนระหว่างทางการรักษาเนี่ย คุณสามารถดูแลตัวเองได้ มันจะดีกว่าไหมนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นอายุมากขึ้น แต่ยังเดินเหินได้ ไม่เป็นภาระใครยังไปเที่ยวได้